เฉพาะช่วงช่วงไหนครับ ครึ่งตัวนะพี่ ซูมไงอ่ะ
ซูมไม่มี
มันมืดอะพี่ หน้าดำปีเลย
ต้องอยู่ทาง
พี่แสงอยู่นี่พี่ต้องหันหน้าอย่างนี้หรอวะ
ไหนทำงานแล้ว
ตรงกลางริม ตรงกลางที่ริมพี่ เออแค่แหละ ไหนครับ ตรงไหนพี่ ตรงนี้เหรอ พี่
ไม่บ้านี่กูไม่เล่นน้
วันนี้วันสงกรานต์ครับรอจังหวะนี้นานแล้วครับ
ำไม่ได้ใส่เลย
รอจังหวะนี้นานแล้วพี่เข้าไปห้องน้ำไง
ยังไม่ได้ใส่เลย
รอจังหวะโคตรนาน
ไอ้เวน
โอ้ยสวัสดิ์จงโปรดส้มหล่นเลยเอากล้องถ่ายรูปมาเซ็ตโจรเลยก่อน
ไอ้บ้า กูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเขา
นี่ หมอกล้องหน่อยตากล้องเอาไว้หมอกล้องหน่อย
ตั้งกล้องไว้
อ่าสุดยอด
หลอกกู
ภาพเด็ด ภาพเด็ด
โอ้ไม่น่ามันตั้งกล้องไว้
โอ้เยี่ยม
โอ้มันวางแผนตั้งแต่แรกเลยวะ ไอ้เวน
ถามความรู้สึกหน่อยครับเป็นไงครับ
มึงกูแรกแล้วกูเวน
เพื่อผมสารลองกี้เขาได้พี่ถามผมมาทำไมนี่แหละครับคือคำตอบพี่ โอ้คิดว่าจะไม่ได้เสร็จแล้วผมกล่าวเออพี่เป็นเบนเนาะเออพี่เข้าเข้าห้องน้ำไปอุดพี่บอกเนาะเออผมเลยถามพี่ไงว่ายืนใจครั้งนึงเขาอุดแล้วมันจะรั่วไหมโอเคไหม
กูเอาเดินมาเอากัน
เดี๋ยวขอดูก่อนขอดูที่อุดก่อนซูมซูมที่อุด โอ้สุโก้ยเลยวันนี้
ไอเวน
แล้วก็สำเร็จนะครับวันนี้
ได้ภาพที่สวยงามไหม
โอ้สุดยอด